สวัสดีครับธีรพัฒน์ชั้นม.5/1 ครับ
สรวิทย์ ม.5/1
พม5/1ค่ะ
ปนัดดาม.5/1 ค่ะ
วันนี้นะครับพวกเราทั้ง4คนก็จะมาแนะนำผลงานนะครับภาพวาดของเรานะครับซึ่งจะเป็นภาพวาดของเจ้า Pennywise จากเรื่องอิดมันโผล่มาจากนรกนะครับ ประวัติและขั้นตอนการทำงานของภาพเนี่ยขั้นแรกของพวกเรานะครับก็จะประชุมกันก่อนว่าเราจะเลือกที่จะวาดภาพของอะไรซึ่งพวกเราทั้ง4คนก็ประชุมกันแล้วนะครับแล้วก็ ตัดสินใจกันว่าจะวาดเจ้า Pennywise จากเรื่องอิดครับ ซึ่งที่เราเลือกเจ้าตัวละครตัวนี้มาเนี่ยเพราะว่าเป็นตัวละครที่พวกเราทั้ง4คนชื่นชอบแล้วก็ รู้สึก มีความคุ้นเคยกับมันนะครับ เพราะว่ามันเนี่ยเป็นตัวละครที่มีความลึกลับ น่าค้นหา แล้วก็มีมุมหลายๆอย่างนะครับที่เรารู้สึกว่า เราต้องวาดตัวละครตัวนี้นี่แหละ แล้วพอหลังจากที่พวกเรานะครับประชุมกันจนได้แล้วนะครับว่าจะวาดเจ้าตัวละครตัวนี้พวกเราก็ไปซื้อเฟรมสำเร็จรูปนะครับ เทไปเลย ได้เป็นการประหยัดเวลาในการทำงานนะครับพอเราซื้อเฟรมมาแล้วเราก็จะนำมาดับรูปนะครับ ด้วยโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็ดินสอแล้วก็พวกเราทั้ง4คนครับ เมื่อดับรูปเสร็จแล้วเราก็จะ นำมาลงสีจนได้เป็นชิ้นงานสวยๆชิ้นนี้
อุปสรรคในการทำงานนะครับ ปัญหาแรกคือการ draft บางครั้งมีการคลาดเคลื่อนจากรูปต้นแบบไปบ้างนะครับ และมีการบางครั้งหน้าจอคอมมีการดับบ้างนะครับ เราแก้ปัญหาด้วยการนำภาพวาดมาวาดใหม่โดยใจเย็นมากยิ่งขึ้นครับ และพยายามจับเฟรมให้มั่นคงมากยิ่งขึ้น ปัญหาที่ 2 คือสีครับ เราผสมสีได้ไม่เหมือนกับสีของรูปต้นแบบที่เราวางเอาไว้ เราแก้ปัญหาด้วยการใช้สีในโทนสีที่ใกล้เคียงกับรูปต้นแบบแทนครับ
ในปัญหาที่ 3 นะคะ ในบางครั้งพวกเราผสมสีจนเหลวมากเกินไป เวลาระบายทำให้สีไม่ค่อยเนียน พวกเราจึงแก้ปัญหาด้วยการระบายสีซ้ำๆจนกว่ามันจะเนียนและหนามากขึ้น ในปัญหาที่ 4 นะคะ เวลาเราทำงานอยู่อาจจะมีสีมาเลอะงาน บางจุดทำให้เรา ต้อง ลงสีใหม่ พวกเราจึงแก้ปัญหาด้วยการผสมสีใหม่แล้วลงทับจุดที่เลอะ อย่างใจเย็น
สิ่งที่ได้รับจากการทำงานชิ้นนี้นะคะ ก็คือความสามัคคีค่ะ พวกเราเนี่ยมีความสามัคคีกันเพิ่มมากยิ่งขึ้น และได้ประสบการณ์ในการทำงาน เทคนิคการลงสีและการผสมสีค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังได้ผลงานชิ้นสวยๆ ไปลง portfolio สำหรับยื่นเข้ามหาลัยด้วยค่ะ
พวกเราทั้ง4คนนะครับขอจบการนำเสนอภาพวาดเจ้า Pennywise เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากๆเลยครับ